มีการอบรมประชุมสัมมนาที่หนึ่ง วิทยากร ได้ ชูกำปั้นขึ้น และก็บอกให้ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนา แต่ละคน ได้ออกมาหาวิธีการที่จะ คลายกำปั้นเขา ให้ได้ คนแล้วคนเล่าที่เดินออกไปเพื่อที่จะไปคลายกำปั้น แต่ละคน ดึงนิ้วบ้าง พยายามถ่างนิ้วออกจากกันบ้าง พยายามที่จะบีบที่ข้อมือบ้าง เพื่อที่จะให้กำปั้นนั้นคลาย ผลปรากฏว่า ไม่มีใครสามารถที่จะ พิชิตกำปั้น เจ้าปัญหานั้นได้เลย มี หนุ่มคนหนึ่ง ได้เดินออกไป พร้อมกับส่งรอยยิ้ม พร้อมกับส่งยิ้มให้กับวิทยากรท่านนั้น เดินออกไปยิ้มให้ พอเข้าไปใกล้ตัวของท่านวิทยากร หนุ่มคนนี้ก็พนมมือไหว้ วิทยากร พร้อมกับพูดบอกว่าสวัสดีครับท่าน พอพนมมือไหว้ว่าสวัสดีครับท่าน วิทยากรท่านนั้นก็ พนมมือรับ ไหว้ตอบ ทุกคนในที่ประชุมแห่งนั้นได้สังเกตเห็นว่า กำปั้นเจ้าปัญหานั้นมันได้คลายออกทันทีเลย เกมคลายกำปั้น มันสอนอะไรเรา มันบอกอะไรเรา คนส่วนใหญ่นั้นนะ คิดที่จะ เอาชนะกันด้วยกำลัง หาน้อยมากที่จะเอาชนะกันได้ด้วยใจ มีคนจำนวนน้อยที่จะเอาชนะกำปั้นนั้นด้วยการหยิบยื่นดอกไม้ ด้วยการกอดทักทายด้วยการจับมือ ด้วยการประนมมือไหว้ น้อยมาก ที่จะคิด จัดการกับกำปั้นเจ้าปัญหานั้นด้วยวิธีที่แสดงความมี น้ำใจไมตรีและคุณงามความดีตอบ วิทยากรท่านนั้น คนส่วนใหญ่ คิดว่าการเอาชนะ กัน ด้วย กำลังเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่ กิจกรรมการอบรม เกมคายกำปั้นเนี่ยบอกเราว่า กำปั้นนั้นน่ะ มันถูก ทำลายได้ ด้วยวิธีการที่พนมมือไหว้ ทำให้วิทยากรท่านนั้นยอมจำนนกับ หนุ่มคนนั้น ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วก็คือชัยชนะได้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ฝ่ายแรกคือวิทยากรได้รับมิตรไมตรีที่ดี กับหนุ่มคนนั้นที่พนมมือไหว้เขา ชัยชนะที่สองได้เกิดขึ้นกับหนุ่มที่พนมมือไหว้คือ ได้สามารถพิชิต กำปั้น เจ้าปัญหานั้นลงได้ด้วยวิธีการที่ง่ายได้ ด้วยการมีน้ำใจไมตรี ต่อวิทยากรท่านนั้น คนส่วนใหญ่ คิดว่า เมื่อแรงมาก็ต้องแรงตอบ เมื่อด่ามาก็ต้องด่าตอบ เมื่อโกรธมาก็ต้องโกรธตอบใช่ไหม ประเภทที่จะใช้ความสงบเย็น ใช้ ความดี ใช้ความสุขุมนุ่มนวล ใช้น้ำใจไมตรีโต้ตอบกับผู้ที่เป็นศัตรู นั้นเนี่ย หาได้น้อยมากเลย วิธีการที่จะจัดการศัตรูได้ดีที่สุดก็คือ เราต้องเปลี่ยนศัตรูมาให้เป็นมิตร ถ้าเราสามารถเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรเราได้นั่นคือชัยชนะที่ถาวรและเด็ดขาด เป็นชัยชนะที่ยั่งยืน ถ้าชัยชนะนั้นมันเกิดขึ้น ด้วยความรุนแรง ด้วยความเคี้ยวกาด ด้วยการบังคับข่มเหง ชัยชนะนั้นไม่ได้เป็นชัยชนะที่ยั่งยืนเลย เพราะการกระทำที่รุนแรง การกระทำที่ปราศจากความรักความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจกัน มันจะเป็นการขุดคุ้ย ความรุนแรงความไม่ดี พลังแห่งลบ ออกมาปะทะกันเป็นความรุนแรงเสียหายมากเพิ่มขึ้น ตรงกันข้ามถ้าเราไม่ใช้ความรุนแรง เราใช้ความดี เราใช้ความมีน้ำใจไมตรี ต่อเขาผู้นั้นเนี่ย มันเป็นการขุดคุ้ยความดี ที่มันมีอยู่ในหัวใจของคนคนนั้น แม้มันจะอยู่ลึกสักเพียงใดก็ตาม แต่เราก็สามารถที่จะขุดคุ้ยความดีของเขาออกมาให้เราชื่นชมได้ ความมีน้ำใจไมตรีและความดีที่เรามีต่อ คนที่เป็นศัตรูเราเนี่ย คนที่เป็นคนที่ทำร้ายเราเนี่ย ความมีน้ำใจไมตรีและความดีพวกเราเชื่อไหมว่ามันสามารถเปลี่ยน อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเรา ให้กลายเป็น สะพานสานมิตรภาพให้เกิดขึ้นระหว่างเรากับเขาคนนั้นได้ ซึ่งเคยพูดเกี่ยวกับนักศึกษาไทยที่ ไปเรียนที่ เมืองบอสตันประเทศอเมริกา วันนี้ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ให้มันเข้ากับเรื่องนี้ เมื่อ ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย มีนักศึกษาไทยของเราท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิง ไปเรียนที่ เมืองบอสตัน เช้าวันหนึ่งซึ่งเป็นเช้าวันเสาร์ เขาออกจากหอพักตั้งแต่เช้า เวลาประมาณสักตีสี่ตีห้า เพื่อที่จะไปซื้อ ไข่ มาใส่ตู้เย็นไว้ มาใส่ห้องครัวของเขาไว้ เพื่อที่จะกินตลอดทั้งอาทิตย์ ในขณะที่เขายืนรอไฟเขียวอยู่ที่เกาะข้างถนนข้างมหาลัยบอสตันนั่นนะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเขาคือ มีโจรผิวดำคนหนึ่งล็อกคอเขา แล้วก็เอามีดจี้เขา แล้วก็บอกเขาว่า ยื่นกระเป๋าเงินมาเดี๋ยวนี้ เขาตั้งสติ และก็ยื่นกระเป๋าเงินให้กับโจรผิวดำคนนั้น เมื่อโจรผิวดำคนนั้นตรวจ ดูในกระเป๋าเงินมีเพียงแค่20 ดอลลาร์ยิ่งเพิ่มความโกรธฉุนเฉียวให้กับโจรผิวดำคนนั้นมากเพิ่มขึ้น โจรผิวดำได้ถามเธอว่า นาฬิกามีไหม สร้อยคอมีไหม ของมีค่าในตัวคุณมีอะไรบ้างเอาออกมาเดี๋ยวนี้ คุณอยากจะ ให้ดีๆหรือคุณอยากจะ ให้ผมฆ่าคุณเพื่อเอาทรัพย์สินของคุณ นักศึกษาไทยของเรา พูดตอบว่า ฉันไม่มีอะไร ฉันไม่มีค่าอะไร ไม่มีของมีค่าอะไรในตัวเลย หมดตัวของฉันมีเพียงแค่20 ดอลลาร์นี่แหละ เป็นไปได้อย่างไร คุณเป็นคนมาจากเอเชียดูหน้าตา คุณไม่มีเงินคุณจะมาเรียนที่นี่ได้อย่างไรคุณต้องมีเงินสิคุณถึงมาเรียนถึงอเมริกาได้ คนอื่นอาจจะมีเงิน แต่ฉันมาเพราะฉันได้รับทุน ฉันมาเพราะฉันได้รับทุน ฉันมีแค่เนี้ย จนพี่ลำถามอีกว่าแล้ว20 ดอลลาร์นี่คุณจะไปซื้ออะไร เขาก็บอกว่าจะไปซื้อไข่เพื่อที่จะมาต้มกินตลอดทั้งสัปดาห์ ในขณะนั้นเนี่ย มีรปภ.ของ มหาลัยมองเห็นเหตุการณ์ เขาก็คิดว่าคงจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับหญิงไทยคนนี้แน่นอน ยกหูโทรศัพท์ขึ้นทันทีเพื่อที่จะแกล้งตำรวจ แต่หญิงไทยของเราคนนี้เนี่ยมองเห็นก็เลย ร้องใส่ตำรวจว่าคุณตำรวจ อย่าโทรศัพท์ คุณ เจ้าหน้าที่อย่าโทรเรียกตำรวจ เป็นการ เข้าใจผิด พวกเราเป็นเพื่อนกัน เขาร้องใส่เจ้าหน้าที่รปภ.บอกว่า เจ้าหน้าที่อย่าเรียกตำรวจ พวกเราเป็นเพื่อนกัน พอเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นแหละ โจรผิวดำมันก็แปลกใจมันก็ถามตอบ กลับว่า เราเป็นเพื่อนคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เมื่อกี้ไงที่เราเจอกัน คำพูดที่บอกว่าเมื่อกี้ไงที่เราเจอกันเนี่ย พวกเราเชื่อไหมว่า คำพูดนี้เนี่ย ทำให้โจรผิวดำเนี่ยต้องยื่นกระเป๋าเงินที่มี20 ดอลลาร์นั้นคืนให้หญิงไทยผู้ใจงามของเราท่านนี้เลย แล้ว เป็นยังไงต่อรู้ไหม พาหญิงไทยผู้ใจงามของเราท่านนี้นะ ไปซื้อข้าวปลาอาหาร3 ถุงใหญ่เลย แล้วหิ้วมาส่งที่หน้ามหาลัย ก่อนจะจากกัน ควักเงินให้อีก50 ดอลลาร์ เหตุการณ์ยังเกิดขึ้นต่อไปคือ เขาได้นำเงิน50 ดอลลาร์นะไปซื้อข้าวปลาอาหาร สมัยนั้นเนี่ย อาหารไทย ที่ชื่อว่าต้มยำกุ้งเนี่ยโด่งดังมาก เขาทำต้มยำกุ้งเนี่ย ไป เลี้ยงครอบครัวของโจรผิวดำคนนั้น ยิ่งทำให้ เปลี่ยนคนที่เป็นศัตรูให้เป็นมิตร ที่สนิท แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้เนี่ย เวลาเขาไป อเมริกา ถ้ามีเวลาเขาจะไปเยี่ยม โจรผิวดำ คนนี้ตลอด ไม่เคยลืมเลย พูดได้ไหมว่า ศัตรู กลายมาเป็นมิตร พูดได้ไหมว่าถ้าเรามีน้ำใจไมตรีและความดี มันจะทำให้ภยันตรายนั้น ที่จะเกิดขึ้นกับเรา กลายเป็นสะพานสานมิตรไมตรีเกิดขึ้น มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอยากให้เล่าให้ฟังเคยเล่าแล้ววันนี้เล่าใหม่ ถ้าพวกเราสนใจเรื่อง ผู้กำกับหนังฮอลลีวูด พวกเรา ก็คงจะรู้ชื่อว่า สตีเวน สตินเบิร์ก เป็นผู้กำกับมือหนึ่งของฮอลลีวูดเลย เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเรื่องการทำหนังใหญ่ ทำแต่เรื่องออกมาเนี่ย ได้รับ ความชื่นชมจากผู้ชม ได้กำไรมากมายมหาศาล ที่สตีเวน สตินเบิร์กเป็นผู้กำกับ ไม่ว่าจะภาพยนตร์เรื่องใด สตินเบิร์กได้พูด ตอนหนึ่งบอกว่าสมัยที่เขาเป็นเด็ก เรียนมัธยมอยู่นั้นนะ อายุ13 ปี เขามีรุ่นพี่คนหนึ่ง อายุ15 ปี ที่คอยทุบตีดุด่า ปาไข่เน่าใส่เขา ทำร้ายเขา อยู่แทบตลอดเวลาเลยหาเรื่องกลั่นแกล้ง ทำลายเขาอยู่แทบตลอดเวลาเลยเขามีความรู้สึกว่า อยู่ ที่นั่นที่โรงเรียนเนี่ยเหมือนกับแดนนรก เพราะถูกรังแกจากรุ่นพี่คนนี้อยู่เป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง สตีเวน สตินเบิร์กเขาได้ตัดสินใจเดินเข้าไปหา รุ่นพี่คนนั้น ซึ่งอายุมากกว่า2 ปี ว่า เนี่ยพี่ ผม จะ ถ่ายวิดีโอ ทำหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าสู้กับนาซี ผมยังหาพระเอกในเรื่องไม่ได้ ขอพี่เมตตาผมหน่อยได้ไหมช่วยเป็นพระเอกในเรื่องให้ผมด้วย พอพูดจบ คนนั้นก็หัวเราะ สักพักหนึ่งเขาก็รับปากรับคำที่จะแสดงเป็นพระเอกให้ เมื่อถ่ายทำ หนัง เรื่องสู้กับนาซีเสร็จ หนุ่มคนนั้นซึ่งเป็นคนที่รังแกสตินเบิร์กอยู่ตลอดเวลา ได้กลายมาเป็นมิตรที่แสนดี กับสตินเบิร์กตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ที่เขาแสดง ความไม่ดีกับสตินเบิร์ก ความหมายจริงๆก็คือต้องการให้สตินเบิร์กยอมรับเขา เมื่อสตินเบิร์กยอมรับ ให้โอกาสเขาให้เกียรติเขา แสดงความมีมิตรไมตรีต่อเขา เขาจึงแปรเปลี่ยนกายมาเป็นเพื่อนที่ดีของสตินเบิร์กตั้งแต่นั้นมา พวกเราท่านทั้งหลาย ใครก็ตาม ที่คิดไม่ดีกับเรา พูดไม่ดีกับเรา ทำไม่ดีกับเรา ขอให้พวกเรา ใช้ความนิ่ง เพื่อที่จะสยบความเคลื่อนไหว อย่าได้โต้ตอบ อย่าได้กระทำอะไรที่เป็นความรุนแรงความรุนแรงไม่เคยสามารถเปลี่ยนใจใครได้ ความรุนแรงไม่เคยนำมาซึ่งชัยชนะที่บริสุทธิ์และเด็ดขาด เมื่อ30 กว่าปีก่อนนู้น บ้านเรายังมี ลัทธิ คอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัดน่านเนี่ย มีกรณีที่โด่งดังมากเห็นไหม พวกเราถ้าดูทีวีดูข่าว ยังมี ข่าวที่ เกี่ยวกับ พระประวัติของรัชกาลที่10เลย ที่ท่านทรงเสด็จไปบัญชาการรบที่จังหวัดน่าน เพื่อที่จะต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วยองค์ท่านเองเลยเห็นไหมเมื่อ30กว่าปีก่อนนู้น หลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบาย 66/23 ไม่นาน รัฐบาลก็สามารถเอาชนะ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ เอาชนะได้ด้วยอย่างไรมันมีกรณีตัวอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง คือที่จังหวัดน่านนี่แหละ มันมีจุดหนึ่งที่พวกม้งเนี่ย เขาไปเป็น สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แล้วทางรัฐบาลก็รู้ว่าแกนนำเป็นใครบ้าง เขาไปจับตัวได้ ต้องหลายคน ทุกคนที่เป็นชาวม้งเนี่ยก็คิดว่า รัฐบาลเอาผู้นำแกนนำเข้าไปเนี่ย คงจะไปทำการสอบสวนและทำการทารุณกรรม ทำอะไรไม่ดีกับแกนนำเขาแน่เลย แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เหตุการณ์กลับตาลปัตร เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองเราพาแกนนำเขาเหล่านี้นะไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปดูภาพยนตร์ แล้วก็ไปเที่ยว ในเมืองหลวง สุดท้ายหลังจากพูดคุยกันดีแล้วก็ปล่อยตัวกลับ มี สมาชิกแกนนำผู้หนึ่ง เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น เขาพูดประโยคหนึ่งออกมาว่า เราแพ้ทางเขาแล้ว ทำไมถึงบอกว่าแพ้ทางเขาแล้ว เพราะเขาเชื่อว่าถ้าหากรัฐบาลเจ้าหน้าที่ รัฐบาลเนี่ย ทำความรุนแรงกับแกนนำเขาเนี่ย จะทำให้พวกเขาได้ใจของพวกชาวม้งจำนวนมากมายที่โกรธเครียดแค้นเจ้าหน้าที่ ที่ทำลาย แกนนำของเขาแล้วจะทำให้ชาวม้งเนี่ยเข้าป่าเป็นสมาชิกของ ลัทธิ คอมมิวนิสต์ มากเพิ่มขึ้น ถ้าหากรัฐบาลทำความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ ทำความรุนแรงกับแกนนำของพวกเขาเนี่ย เขาถือว่าเข้าทางเขา แต่เนี่ย ไม่ได้เข้าทางเขากลายเป็นเข้าทางเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ ใช้ความมี จิตมิตรไมตรี ใช้ความดี กับแกนนำ ของพวกเขา จึงกลายเป็นว่าพวกคอมมิวนิสต์แพ้ทางเจ้าหน้าที่เห็นไหม คนเหล่านี้ได้พูดกับเจ้าหน้าที่ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะไม่เข้าป่าอีกแล้ว เขาจะไม่ขึ้นเขาอีกแล้วเพราะเขาได้ยินคำพูดประโยคนี้แหละแกนนำของเขาคนหนึ่งถึงได้พูดบอกว่าเราแพ้ทาง รัฐบาลแล้ว พวกเรา ถ้าติดตามเหตุการณ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีแต่มันมีไม่รุนแรง และก็มีไม่เยอะ ทำไมมันถึงรุนแรงมา เป็นเวลา10 กว่าปีแล้วนะ ตั้งแต่ท่านอดีตนายกทักษิณ รุนแรงหนัก มากเลยจำเหตุการณ์ที่ มัสยิดได้ไหม ที่เจ้าหน้าที่เราไปทำความรุนแรงทำให้ คนอิสลามหนุ่มอิสลามเขาตายเป็นจำนวนร้อย ความรุนแรง ที่กระทำกับเขา ในครั้งนั้นเนี่ย มันทำให้ เข้าทางเขา เราไม่สามารถ ที่จะเปลี่ยนใจเขาเหล่านั้นได้ แต่เราสามารถที่จะไม่ให้ ชาวบ้านไปเป็นแนวร่วมของเขาได้มากเพิ่มขึ้น เพราะความรุนแรงที่เรามีต่อพวกเขานะ ถึงทำให้ คนของเขามีสมาชิกมากเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากเรามีน้ำใจไมตรีเหมือนอย่างกรณีที่จังหวัดน่านที่เราให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย ลักษณะคล้ายอย่างเงี้ย มันจะเข้าทางเรา สรุปว่า ความมีน้ำใจ จิต ที่มีมิตรไมตรีและมีความดีต่อบุคคลที่เป็นศัตรูของเรา ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นการ ที่ทำให้เกิดชัยชนะที่ถาวรเด็ดขาด พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายองค์ ท่านพูดเช่นนี้ ถ้าหากรัฐบาลไทย เจ้าหน้าที่ของเราไม่ทำความรุนแรง ให้เกิดขึ้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เหตุการณ์จะไม่ยืดเยื้อยืดยาวรุนแรงมาเท่าทุกวันนี้เลย ฝากพวกเราทุกท่านทุกคนนะ ให้มีน้ำใจไมตรีและความดีต่อทุกคน เราจะเป็นคนที่ไม่มีศัตรู เราจะเป็นคนที่ไม่มีคนทำร้ายเรา เราจะเป็นคนที่ไม่มีคำว่าอดตายไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ถ้าเราเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีมีคุณงามความดีจะไม่อดตายจะไม่มีใครคิดทำร้ายเรา แม้แต่เทพเทวดาผีสางวิญญาณ ตลอดทั้งสัตว์เดรัจฉานก็รัก คนที่มีน้ำใจไมตรีและคุณความดีเช่นนี้ น้ำใจไมตรีและคุณงามความดีที่เรามีเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่า และอยู่อย่างมีคุณค่า ถ้าทุกคนมีน้ำใจไมตรีต่อกันและกันเนี่ย บ้านเมืองเราจะไม่เดือดร้อน สังคมเราจะไม่วุ่นวาย ถ้าสังคมไหนมีน้ำใจไมตรีต่อกันเช่นนี้นะจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ในการที่จะขับเคลื่อนสังคมนั้น ให้เจริญให้ก้าวหน้า อยู่กันด้วยความผาสุกร่มเย็น อย่าคิดร้ายกับใคร อย่าโกรธใคร อย่าด่าใคร อย่าแสดงความเคี่ยวกราดต่อใคร ยิ้มให้เขา มีมิตรไมตรีต่อเขา นั่นคือ เราจะได้รับชัยชนะ ที่ถาวรเด็ดขาด พิจารณานะ